เป็นเแค่คนธรรมดาไม่มีอะไรวิเศษ เแค่คนธรรมดาไม่ได้เป็นพระเอก เป็นเแค่คนห่วยๆคนหนึ่งไม่เหมาะสมกับนางเอกเงินทองก็ไม่ได้มีเหมือนคนอื่นเขา ชื่อเสียงฉันก็ไม่มีวันนั้นมีแต่เมา ฉันไม่มีอะไรถ้าไปเทียบกับเขา มันน่ายินดีเหลือเกินที่เธอทิ้งฉันไปอยู่กับเขา ฉันไม่เป็นไรรู้ดีแก่ใจว่าความสุขเธอคือเขา ฉันมันก็เแค่ ordinary และฉันเข้าใจ I'm just a walking imperfections ไม่เป็นไร I got too many shadows in my history มันมากเกินไป I'm familiar with the cold ไม่เป็นถ้าเธอจะไป ฉันมันน่าเบื่อไม่มีเรื่องวิเศษอะไร ชีวิตฉันมัน mundane ไม่ได้มี magic เหมือนใคร ให้เธอไปกับเขาชีวิตของเธอจะได้สบาย ให้เธอรักเขาดีๆไม่ต้องทำตัวดื้อด้านอย่าเอาแต่ใจ ถ้าวันหนึ่งชีวิตเธอนั้นกำลังดีเธอยิ้มไว้ ส่วนฉันก็ยังเป็นฉันจะนานเท่าไรก็ยังเป็นแบบนี้ที่ไม่มีอะไรนอกจากหัวใจ My life is trash แค่รอมัน fade out และฉันไม่เรื่องอะไรดีๆนอกจากเมาตั้งแต่เช้า This is the fate ไม่มี remix ให้แก้ตัว มันมีเแค่ weed ที่อยู่ข้างตัว เป็นเแค่คนธรรมดาไม่มีอะไรวิเศษ เแค่คนธรรมดาไม่ได้เป็นพระเอก เป็นเแค่คนห่วยๆคนหนึ่งไม่เหมาะสมกับนางเอกเงินทองก็ไม่ได้มีเหมือนคนอื่นเขา ชื่อเสียงฉันก็ไม่มีวันนั้นมีแต่เมา ฉันไม่มีอะไรถ้าไปเทียบกับเขา มันน่ายินดีเหลือเกินที่เธอทิ้งฉันไปอยู่กับเขา ฉันไม่เป็นไรรู้ดีแก่ใจว่าความสุขเธอคือเขา เธอคือความจริงส่วนฉันก็เแค่เสียงสะท้อนในยามวิกาลคิดถึงเธอเสมอและที่ฉันดูรูปเธอในวันวานความรักที่เรามองจากบนฟ้าในวันนั้น ฉันเก็บดีแล้วทำให้ฉันมีความสุขเหมือนกับอยู่ในฝัน ความรักที่ฉันได้ยืมและมันก็ถึงเวลาที่ฉันต้องเอาไปคืน ไม่ต้องกลัวว่าฉันจะอยู่ไม่ได้ ฉันเตรียมใจมานานแล้วกับความเหงาที่ต้องเผชิญ นี่คือทางออกที่ดีที่สุดสำหรับเราสองคน เพราะฉันเข้าใจว่ารักอย่างฉันมันเป็นได้เแค่ส่วนเกิน Fuck that hope ตัวฉันมัน dead and ต้อง stop. I'm fine with the alone มันคือ everyday ชีวิตฉันก็เหมือนดนตรีบางวันก็ไม่ต้องเคลียร์และบางวันก็ดีเลย จบแล้วก็ให้จบไปไม่ต้องมา replay ฉันโอเคไม่มีอะไรที่ต้องเป็นห่วงถึงแม้จะเดินเซชีวิตต้องเดินต่อไปถึงแม้ชีวิตจะออกทะเลบอกกับเด็กๆว่าโตก็ไม่ต้องไม่เล่นไม่ดมแค่เดินไปคนเดียวในป่าระวังจะเจอจะแค่ชีวิตตอนนี้มันสาหัสสูบกัญชาสักนิดรับรองต้องมีเฮผมสูบแต่กัญชาผมแค่เสพกัญชาพี่ตำรวจจะเข้าใจผมผิดคุณพี่ตำรวจครับผมไม่ได้เล่นแค่มีแต่ลิงโคเดนผู้หมดผมไม่มีหรอกโคเคนชีวิตผมเขาจะโลเลพอเมาเดินกลับบ้านเมื่อไรบอกเลยโคตรจะโซเซ เป็นเค่คนธรรมดาไม่มีอะไรวิเศษ เค่คนธรรมดาไม่ได้เป็นพระเอก เป็นเค่คนอินคนหนึ่งไม่เหมาะสมกับนางเอก เงินทองก็ไม่ได้มีเหมือนคนอื่นเขา ชื่อเสียงฉันก็ไม่มีวันหนึ่งมีแต่เมา ฉันไม่มีอะไรถ้าไปเทียบกับเขา มันน่ายินดีเหลือเกินที่เธอทิ้งฉันไปอยู่กับเขา ฉันไม่เป็นไรรู้ดีแก่ใจว่าความสุขเธอคือเขา